พระคำของพระเจ้าในเช้าวันใหม่ พระธรรมมาระโกบทที่สิบสอง อุปมาเรื่องสวนองุ่นและคนเช่า พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาเป็นอุปมาว่า มีชายคนหนึ่งทำสวนองุ่น แล้วก็ล้อมรั้วไว้รอบ เขาสกัดบ่อเก็บน้ำองุ่น และสร้างหอเฝ้า ให้พวกชาวสวนเช่า แล้วก็ไปต่างประเทศ เมื่อถึงฤดูผลองุ่น เขาจึงใช้ทาสคนหนึ่ง ไปหาคนเช่าสวนเหล่านั้น เพื่อจะขอรับส่วนแบ่งผลองุ่นจากสวนของเขา แต่คนเหล่านั้นจับทาสคนนั้นมาเฆี่ยนตี แล้วไล่ให้กลับไปมือเปล่า เจ้าของสวนจึงใช้ทาสอีกคนหนึ่ง ไปหาพวกคนเช่าสวนอีก คนเช่าสวนเหล่านั้นก็ทำจนทาสคนนั้นศีรษะแตก และทำให้เขาอับอาย ต่อมาเจ้าของใช้ทาสอีกคนหนึ่งไป แต่พวกเขาก็ฆ่าทาสคนนั้น และเป็นเช่นนี้กับทาสอีกหลายคน พวกเขาเฆี่ยนตีบางคน ฆ่าบางคน เจ้าของสวนนั้นยังมีอีกคนหนึ่งเหลืออยู่ เป็นบุตรชายที่รักมาก เขาใช้บุตรชายคนนั้นไปเป็นครั้งสุดท้าย พูดว่าพวกเขาคงจะเคารพบุตรชายของเรา แต่พวกคนเช่าสวนพูดกันว่า คนนี้แหละเป็นทายาท ฆ่าเสียเลย มรดกจะได้ตกเป็นของพวกเรา พวกเขาจึงจับบุตรชายไปฆ่า และเอาศพทิ้งไว้นอกสวน เจ้าของสวนนั้นจะทำอย่างไร ท่านก็จะมาทำลายคนเช่าสวนเหล่านั้น แล้วเอาสวนองุ่นให้คนอื่นเช่า ท่านทั้งหลายไม่ได้อ่านพระคัมภีร์ตอนนี้หรือที่ว่า ศิลาที่พวกช่างก่อสร้างทิ้งแล้ว กลับกลายเป็นศิลามุมเอก สิ่งนี้เป็นมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เป็นสิ่งอัศจรรย์ประจักษ์แก่ตาของเรา พวกเขาอยากจะจับพระองค์แต่กลัวฝูงชน เพราะพวกเขารู้ว่าพระองค์ตรัสอุปมานี้กระทบพวกเขา แล้วพวกเขาก็จากพระองค์ไป การส่งสวยให้กับซีซ่า พวกเขาใช้บางคนในพวกฟาริสีและพวกเฮโรด ไปเฝ้าพระองค์เพื่อจะคอยจับผิดถ้อยคำของพระองค์ เมื่อพวกเขามาถึงแล้ว จึงทูลพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ เราทราบว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์และไม่ชอบเอาใจใคร และท่านไม่เห็นแก่หน้าใครเลย แต่สั่งสอนทางของพระเจ้าตามความจริง การส่งสวยให้ซีซ่านั้นสมควรหรือไม่ เราควรจะส่งหรือไม่ส่งดี แต่พระองค์ทรงทราบอุบายของเขาจึงตรัสว่า ท่านทั้งหลายมาจับผิดเราทำไม จงเอาเดนาริอันเหรียญหนึ่งมาให้เราดู พวกเขาก็เอามาให้ พระองค์จึงตรัสถามว่า รูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร พวกเขาทูลตอบพระองค์ว่า ของซีซ่า พระเยซูจึงตรัสกับพวกเขาว่า ของของซีซ่าจงถวายแด่ซีซ่า และของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้า พวกเขาก็ประหลาดใจในพระองค์อย่างยิ่ง คำถามเรื่องการเป็นขึ้นจากตาย มีพวกสะดูสีบางคนมาเฝ้าพระองค์ พวกนี้สอนว่าการเป็นขึ้นจากตายนั้นไม่มี พวกเขาทูลถามพระองค์ว่า ท่านอาจารย์ โมเสสเขียนสั่งพวกเราว่า ถ้าชายคนใดตาย และภรรยายังอยู่แต่ไม่มีบุตร ก็ให้น้องชายรับพี่สะใภ้เป็นภรรยา เพื่อมีบุตรสืบตระกูลให้พี่ชาย มีพี่น้องผู้ชายอยู่เจ็ดคน พี่ชายคนแรกมีภรรยา แล้วตายโดยไม่มีบุตร น้องคนที่สองจึงรับหญิงนั้นมาเป็นภรรยา แล้วก็ตายโดยยังไม่มีบุตร และน้องคนที่สามก็รับไว้เหมือนกัน แต่ก็ตายโดยไม่มีบุตร ไม่มีพี่น้องสักคนในเจ็ดคนนี้ที่มีบุตร ในที่สุดหญิงคนนั้นก็ตายด้วย เพราะฉะนั้น ในวันที่เป็นขึ้นจากตาย หญิงคนนั้นจะเป็นภรรยาของใคร เพราะนางเป็นภรรยาของชายทั้งเจ็ดแล้ว พระเยซูจึงตรัสกับเขาว่า นี่ไม่ใช่หรือที่แสดงให้เห็นว่าพวกท่านผิดแล้ว เพราะท่านทั้งหลายไม่รู้พระคัมภีร์ หรือฤทธิเดชของพระเจ้า ตอนที่มนุษย์เป็นขึ้นจากตายนั้น จะไม่มีการสมรส หรือยกให้เป็นสามีภรรยากัน แต่จะเป็นเหมือนทูตในฟ้าสวรรค์ ส่วนเรื่องคนที่ตายและถูกทำให้เป็นขึ้นอีกนั้น ท่านทั้งหลายไม่เคยอ่านคัมภีร์ของโมเสส เรื่องพุ่มไม้หรือ ที่พระเจ้าตรัสไว้กับโมเสสว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัม พระเจ้าของอิสอัค และพระเจ้าของยาโคบ พระองค์ไม่ได้เป็นพระเจ้าของคนตาย แต่เป็นพระเจ้าของคนเป็น ท่านทั้งหลายเข้าใจผิดมากทีเดียว พระบัญญัติข้อที่สำคัญที่สุด มีธรรมาจารย์คนหนึ่งเข้ามาใกล้ เมื่อได้ยินพวกเขาถกเถียงกันและเห็นว่า พระองค์ทรงตอบพวกเขาได้ดี จึงทูลถามพระองค์ว่า พระบัญญัติข้อไหนสำคัญที่สุด พระเยซูจึงตรัสตอบคนนั้นว่า พระบัญญัติอันดับแรกคือ โอชนอิสราเอลจงฟังเถิด องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราเป็นพระเจ้าองค์เดียว พวกท่านจงรักองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นพระเจ้า ด้วยสุดใจของท่าน ด้วยสุดจิตของท่าน ด้วยสุดความคิดของท่าน และด้วยสุดกำลังของท่าน ส่วนพระบัญญัติที่สำคัญอันดับสองคือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ไม่มีพระบัญญัติอื่นใดที่สำคัญยิ่งกว่าพระบัญญัติเหล่านี้ ธรรมาจารย์คนนั้นจึงทูลว่า จริงทีเดียวท่านอาจารย์ ท่านกล่าวถูกต้องที่ว่า พระเจ้ามีแต่องค์เดียว นอกจากพระองค์แล้ว ไม่มีพระเจ้าอื่นอีกเลย และการที่จะรักพระองค์ด้วยสุดใจ สุดความเข้าใจ และสุดกำลัง และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ก็สำคัญกว่าเครื่องบูชา และของถวายทั้งสิ้น เมื่อพระเยซูทรงเห็นว่า คนนั้นตอบสนองอย่างมีปัญญา จึงตรัสกับเขาว่า ท่านไม่ไกลจากแผ่นดินของพระเจ้า ตั้งแต่นั้นมาไม่มีใครกล้าถามพระองค์อีก คำถามเรื่องเชื้อสายของดาวิด ขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอนอยู่ในบริเวณพระวิหาร พระองค์ตรัสถามว่าที่พวกธรรมจารย์ว่าพระคริสต์เป็นเชื้อสายของดาวิดนั้นเป็นไปได้อย่างไร เพราะว่าดาวิดเองกล่าวโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่า พระเจ้าตรัสกับองค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่า จงนั่งที่ขวามือของเรา จนกว่าเราจะปราบศัตรูของท่านให้อยู่ใต้เท้าท่าน ดาวิดยังเรียกท่านว่าองค์พระผู้เป็นเจ้า แล้วท่านจะเป็นเพียงเชื้อสายของดาวิดได้อย่างไร มหาชนต่างฟังพระองค์ด้วยความยินดี การทรงประณามพวกธรรมจารย์ ขณะที่พระเยซูทรงสั่งสอน พระองค์ตรัสว่าจงระวังพวกธรรมจารย์ให้ดี พวกที่ชอบสวมเสื้อคลุมยาวเดินไปเดินมา ชอบให้คนคำนับกลางตลาด ชอบนั่งในที่สำคัญในธรรมศาลา และชอบนั่งในที่มีเกียรติในงานเลี้ยง พวกเขายึดบ้านของหญิงม่ายและแสร้งอธิษฐานเสียยืดยาว คนพวกนี้จะต้องถูกลงโทษหนักยิ่งขึ้น เงินถวายของหญิงม่าย พระเยซูประทับตรงหน้าตู้เก็บเงินถวาย ทรงสังเกตฝูงชนเอาเงินมาใส่ไว้ในตู้นั้น และมีคนมั่งมีหลายคนเอาเงินมากมายมาใส่ แต่มีหญิงม่ายยากจนคนหนึ่งเดินมา นางเอาเหรียญทองแดงสองอัน มีค่าประมาณโดดลันเทสหนึ่งมาใส่ไว้ พระองค์จึงเรียกพวกสาวกมาตรัสกับพวกเขาว่า เราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่า หญิงม่ายยากจนคนนี้ใส่ในตู้เก็บเงินถวาย มากกว่าทุกคนที่ใส่ไว้นั้น เพราะว่าทุกคนได้เอาเงินเหลือใช้ของพวกเขามาใส่ แต่หญิงคนนี้ในสภาพที่ยากจน เอาเงินเลี้ยงชีพทั้งสิ้นของนางใส่ลงไปจนหมด